นั่นแหละก็ต้องตอบสาขา
มีของมาส่ง ครับผม ครับผม
เราได้รางวัลนะ
ให้อุ่นใจเข้าไม่ได้
เดลิเวอรี่ครับผม นำน้องอุ่นใจมาส่งให้ครับ ก็คือจากคุณระเบิดส่งมาให้
อ๋อขอบคุณมาก
นะครับผมแล้วเดี๋ยวรบกวนข้างนอกได้ครับนิดนึงพอดีว่าคุณระเบิดเนี่ยฝากอ้อมกอดผ่านน้องอุ่นใจมาด้วยจะให้คุณหนึ่งเนี่ยรับอ้อมกอดเนี่ยครับน้องอุ่นใจรออยู่ข้างหลังนะครับ
มันเข้าไม่ได้
เชิญเลยครับผม
ระเบิดใช่ไหมฮะคุณระเบิด
ใช่ครับผม
พี่ระเบิดครับ
นี่นะ
ระเบิดส่ง
ระเบิดให้มาใช่ไหม
นะครับ แล้วเขาฝากบอกด้วยครับว่าอยากจะไปอัดเสียงอีกจังเลยนะครับผม
ยินดียินดี ยินดี
แล้วเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพทั้งหนึ่งภาพของคู่กับน้องอุ่นใจ กล้องนี้นะครับ1 2 3โอเคเรียบร้อยครับ
มีอะไรฝากถึงพี่ระเบิดไหมครับ
โอ้โหพี่ระเบิดอะเสียงหล่อมากเลย
ได้ครับ
ได้
ขอบคุณ
เชิญ
ครับ
มากนะระเบิดโอ้โหอุตส่าห์ให้น้องนี่มา
ครับผม เชิญเลยครับ
น้องหนิงอ่ะน้องหนิงน้องหนิง
ฮะให้น้องหนิงด้วยเหรอให้น้องหนิงอยากได้ตัวเนี้ย
เออ
<laughs> ขอบคุณครับพี่หนิงถ่ายรูปให้หน่อย
ไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
ครับผมขอบคุณมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
พี่หนิงถ่าย